โอ้มันเยอะจังอ่ะ ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยหันหน้าทางนี้ดีกว่ามั้ง
เออ
รวมกันเลย
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
น้องน้องยืนรวมๆกันเลยครับ ผมดูแน่นๆเลย
เฮ้ยตายหมู่อยู่แล้วมาเร็วๆไม่ต้องหลบหรอกเขาจำมึงได้
ช่วยแล้วตอนนี้เอกสารอะไรปะ อ่าโอเคน้องอยู่ โอเคครับ
ครับ ก็สำหรับนี้นะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วเรามาในฐานะฟุตบอลสีหมอกนะครับแล้วก็สิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นระยะเวลาห้าเดือนที่ทาง ท่านประธานสีหมอกเนี่ย ไม่จ่ายเงินเดือนนักเตะทั้ง สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับก็ มันเป็นเวลายาวนานมากแล้วก็อย่างทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยให้เวลายื่นอุทธรณ์แล้วก็ยังก็ยังนิ่งอยู่เราก็เลยต้องต้องมาณจุดนี้ กองปราบปราม ในที่นี้นะครับเราก็จะมาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ทำให้มันถูกต้องจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้ข้ามขั้นตอนใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนที่มาและก็นักบอลที่ที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับก็ พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเพื่อ เพื่อให้ทุกอย่างมันมันสมบูรณ์แบบแล้วก็ให้เป็นตัวอย่างที่ ที่ พูดถึงว่าทุกคนจะไม่เข้ามาทำในเรื่องที่มัน แบบนี้กับวงการฟุตบอลไทยผมก็หวังว่าการมาครั้งนี้ผมผมจะพยายามทำทำดีสุดนะครับแล้วก็เราจะ ทำอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเสียชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยด้วยแล้วก็นักเตะต่างชาติเองก็มีความยินยอมนะครับ ที่จะดำเนินการเหมือนกันนะครับเราทุกคนก็จะดำเนินการต่อไปครับ
เป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีเลยหรือเปล่า
ก็จริงๆเราก็อยากอยากจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่แต่ด้วยความที่ว่าผู้ใหญ่ก็ยังนิ่งอยู่เราก็จะพยายามเป็นขั้นเป็นตอนของของ ของกฎหมายไปซึ่งตอนนี้ทางคดีความทางหลักฐานต่างๆก็ ก็เราได้ส่งเรื่องให้ทนายเป็นคนจัดการตอนนี้ทนายกำลังดำเนินการอยู่
เขาอ้างว่าอะไรอะคะที่ไม่จ่ายเงิน
เขาอ้างว่าอะไรเขาอ้างว่ากำลังครับกำลังจะมากำลังจะจ่ายพรุ่งนี้วันอังคารพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ตอนนี้มีเจ็ดวันตอนนี้หมดแล้วครับหมดหมดเวลาประมาณระยะเวลาประมาณห้าเดือน ตอนนี้เขา
ค้างจ่ายมาห้าเดือนแล้ว
ตั้งแต่ห้าเดือนแล้วเขาก็ผัดไปเรื่อยๆผัดผัดไปจนนักฟุตบอลลำบากแล้วครับโดนยึดรถยึดบ้านกันจะหมดแล้ว
ยอดรวมเท่าไหร่ครับเฉพาะค่าจ้าง
ตอนนี้
ของทุกคนรวมกัน
ตอนนี้ที่คร่าวๆห้าเดือนก็ประมาณสิบกว่าล้านนะครับสิบ สิบล้านกว่าๆประมาณนี้ครับน่าจะประมาณนี้
นักเตะกี่คนนะคะที่ไม่ได้รับค่าจ้าง
ทุกคนเลยครับในทีมสีหมอก
ประมาณ
ประมาณรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยทั้ง โค้ชด้วยก็ประมาณสี่สิบคน
เป็นชาวต่างชาติกี่คน
ต่างชาติสองคนเป็นญี่ปุ่นคนหนึ่งแล้วก็เป็น นักเตะจาก นามิเบียคนหนึ่ง
ก็คือเป็นนักเตะทั้งสองคนทั้งสองคนเลย
นักเตะทั้งสองคนตอนนี้ทั้งสองคนก็มีมีเอ่อมีเอเย่นนะฮะแล้วก็ทั้งสองก็ได้ทำเรื่องถึงฟีฟ่า
เราเคยได้พูดคุยกับประธานสโมสรไหมว่าติดขัดเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเรารับทราบข้อมูลอะไรไหมว่าทำไมสโมสรถึงไม่สามารถที่จะจ่ายเงินครับ
คือช่วงแรกๆที่ที่เราได้คุยกับท่านประธานสโมสรก็เขาก็บอกว่าเงินจะมาจากต่างประเทศนะเราก็ไม่รู้ว่าเงินอะไรนะฮะและอีกอย่างคือ เขาพยายามบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนจนจนทุกคนไม่ไหวแล้วไม่มีไม่มีงบประมาณไม่มีเงินที่จะเดินทางไปแข่งเองแล้วก็เลยต้อง ต้องหยุดชะงักเวลานั้นจริงๆแล้วก็ท่านประธานก็หลังจากนั้นมาท่านประธานก็เงียบหายไปแล้วก็ จนล่าสุดที่ไปสมาคมฟุตบอลก็ท่านประธานก็ได้คุยกับสมาคมแล้วรับปากสมาคมเรียบร้อยสุดท้ายก็ไม่ทำให้มันให้มันอย่างเป็นเป็นอย่างที่เขาพูดพูดถึง
เดินทางไปแข่งเองนี่หมายความว่าเราต้องควักกระเป๋าตัวเองในการ
ก็ นักเตะทุกคนนะก็พยายามพยุงกันไปให้ให้สุดเพราะว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และอีกอย่างคือมันเป็นอาชีพของพวกเราด้วยและ การที่ว่าเรา ได้ลงไปทำหน้าที่แล้วมันก็ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับจริงๆทุกคนไม่อยากจะจะหยุดชะงักในเวลานั้นแต่ด้วยความที่ว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างมันก็เลยต้องต้องยอมซึ่งทุกคนก็ จริงๆก็พูดได้ว่าทุกคนก็เป็นอดีตทีมชาติกันแทบจะหมดนะครับผมว่าการที่เราสร้างผลงานมาตลอดชีวิตเนี่ยผม ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขแต่คนที่เข้ามาทำลายในเสี้ยววินาทีเนี่ยผมว่าเขาทำไม่ถูกต้อง